หน่อย
สวัสดีครับผมสลาตันโตโยต้าระยองครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด100
132ครับพี่
มาสอบเกินไปประมาณ
ประมาณปอนด์หนึ่ง 2 ปอนด์ครับ
ปอนด์หนึ่งนะ เราซ้อมอยู่ที่
โตโยต้าระยองครับผม
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีฟ้าคำรามฟ้า
ครับ
คะนองครับแล้วก็
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
หลาย ก็ตั้งแต่ไฟท์ที่แล้วพักไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ไฟล์ล่าสุดเจอกับ
ก็ซ้อมต่อครับ ไฟท์ล่าสุดเจอกับวัชนะครับ
เป็นไงวันนั้น
นั้นชนะน็อกไปยก3ครับ
ยก3นะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ครับผม
สานิต
สานิตลูกถ้ำเสือครับ
เคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยเจอครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาไหม
ดูแล้วครับผม
ก่อนจะหายไปนี่ดูแล้วเขามีอะไรบ้าง
ก็มีส่วน มากๆเลยเขาจะเป็นมวยแข้งครับเตะก้านคอเข่าครับ
อ่ วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ครับ ก็ผมวางเกมวางแผนมาซ้อมมาเก็บมาแล้วครับ
ตอนนี้ร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณ 80-90% แล้วครับก็ตั้งใจซ้อมมาครับ
โอเค แล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้27ครับผม
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยๆก็63 64ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยรู้ดุดันอยู่แล้วครับ
บูนะซ้ายหรือขวา
ขวาครับผม
สูงร้อย
167ครับ
ชกมวยมากี่ร้อยละ
โอ้ยจำไม่ได้แล้วครับพี่
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวบ้านบึงและแฟนมวยทั่วประเทศครับผมเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับนะครับ
ครับ
ครับสานิตครับ
ค่าย
ลูกถ้ำเสือ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
132ครับ
132เมื่อกี้มาสอบเป็นไงครั้งแรก
131.3
ก็มาผ่านสบายเลยเนาะคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ประมาณ4โล
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ที่อ่าวนางครับ
กระบี่เลย
กระบี่
ค่ายอะไรเป็นค่าย
ค่ายมวยแอมเมอรอน
อ๋อเอมเมอรอนยิมนะพวกผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
มีบราซิล แล้วก็ น้องๆในค่ายแล้วก็ฝรั่ง
ครับผมเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็3อาทิตย์
3 อาทิตย์ได้นะพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เจอกับ
สลาตัน
สลาตัน
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาไหม
ก็ได้ดูอยู่
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีหมัดอันตราย
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็เรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆนะแล้วเราล่าสุดนี่ชกไว้ที่ไหนเนี่ย
ๆชกที่อ่าวนางครับก็หลาย
อ๋อก็คือหายจากเมืองกรุงไปเกือบปีเลยป่ะ
ใช่ครับ ประมาณ
แล้วเราหายไปไหนมา
ก็ไปเป็นเทรนเนอร์อยู่ใช่
อ๋อก็พักร่างกายไป
ใช่ช่วงหน้า high คือ
เอา high season ก็คือรับ
high season ก็ทำงานใช่
job เทรนเนอร์ไป
เป็นเทรนเนอร์
ก็ไม่เจ็บตัวนะ
ครับ
<laughs> แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะมันเป็นยังไง
<laughs> หน้าเราต้องกลับมา
ก็ต้องกลับมาโชว์ผลงานหน่อย
ครับ
แล้วเราก่อนกลับมานี่เราได้เคลื่อนไหวที่ไหนบ้างแถวค่ายเนี่ย
อะไรนะ
ได้เคลื่อนไหวที่ไหนมาก่อนไหมปีนี้
ได้ต่อยกับเพชรแสนชัย
เอาเหรอ
สวนน้ำทางกี
ที่เอานางเลยได้เคลื่อนไหวกี่ไฟต์ปีนี้
ที่อ่าวนาง ได้ไฟเดียว
ไฟต์เดียวนะนานหรือยังไฟต์นี้
ไป ก็เดือนกุมภา
เดือนกุมภาเลย
มีนาประมาณ
แล้วก็เป็นเทรนเนอร์อย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วเราเก็บตัวแบบเร่งซ้อมจริงๆเนี่ยกี่วันช่วงโค้งสุดท้าย
ก็2 อาทิตย์3 อาทิตย์
ครับผมเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ30
คนจังหวัด
กระบี่
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ต่อยประมาณ 64
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่า
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
171
เราชกมวยทั้งมวลอยู่ประมาณ
มัน100กว่า
ร้อยฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับฝากพี่น้องชาวกระบี่ช่วยเชียร์สานิตด้วยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ